สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Computer Tips and Tricks ช่องคอมพิวเตอร์ที่จะนำสาระความรู้เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการตั้ง หัวข้อนะครับให้ขึ้นหน้าอัตโนมัตินะครับใน Word ทำยังไงนะครับ ทุกหน้านะครับ ตัวอย่างนะครับผมมีหัวข้อนะครับที่ต้องการใส่บนหน้าเอกสารนะครับ Word ทุกหน้านะครับ แบบนี้นะครับ เป็นรายงานการประชุมอย่างเงี้ยนะครับ หน้านี้ก็จะขึ้นแบบนี้ หน้านี้ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปพิมพ์ทุกครั้งนะครับทำยังไงนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านไปสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาก่อนครับ สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาก่อน เราจะไปใช้การแทรก หัวข้อกระดาษเข้าไปนะครับ ก็ไปที่เมนูแทรกนะครับ แทรก เสร็จแล้วก็ไปเลือกหัวกระดาษครับ แล้วก็ไปเลือก ตรงนี้ก็จะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราต้องการที่จะใส่เข้าไปที่มุมข้าง ซ้ายหรือแทรกเข้าไป3ช่องลักษณะนี้นะครับ หรือแทรกกลางนะครับ หรือแทรกตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ ท่านสามารถที่จะเลือกได้ครับ ตอนนี้ผมจะแทรกเข้าไปตรงกลางอย่างเดียวนะครับ ก็คลิกเลือกครับ มันก็จะมีอันเก่าอยู่นะครับอันเก่าอยู่ เราก็สามารถที่จะคลิกเมาส์ค้างนะครับ แล้วกดลาก แล้วก็ทำการ delete ออกไปได้เลยครับ ตัวนี้ผมต้องการที่จะพิมพ์เข้าไปใหม่ ก็พิมพ์เข้าไปนะครับ รายงานการประชุม ประจำเดือน พิมพ์ลงไปได้เหมือนพิมพ์ปกติเลยนะครับ บริษัท จัดการดี จำกัด ลักษณะนี้ครับ เทคนิคนี้เหมาะสำหรับนะครับนะที่เราต้องการที่จะให้มันขึ้นหน้าเดียวนะครับ ไม่ใช่ขึ้นหน้าเดียว คือ เหมาะสำหรับที่จะเราไม่ต้องพิมพ์บ่อยๆนะครับนะ หาชวนนะ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะปรับแต่งตัวอักษรได้นะครับ คลิกเมาส์ค้างลากไว้ทั้งหมดครับ เสร็จแล้วก็ไปที่หน้าแรกครับ ผมจะให้มันมาอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เลือกเป็นตรงกลางครับ หรืออยากให้มาอยู่ข้างซ้ายนะข้างขวานะครับ ก็ไปข้างขวา กลาง ซ้ายกลางครับ แล้วก็จัดรูปแบบนะครับให้เป็นตัวหนาตัวเอียงนะ ขีดเส้นใต้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้นะครับ หรืออยากจะเปลี่ยนตัวอักษรนะก็สามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ แล้วก็ขยายขนาดสมมุตินะครับ ลักษณะนี้นะครับ ผมเอาเป็นตัวหนาอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ มาที่หัวกระดาษครับหัวกระดาษแล้วก็ปิด หัวกระดาษออกไปครับ ทีนี้เวลาเรา กด enter ไปครับไปหน้าที่ 2 สมมติเราจะพิมพ์เอกสารหน้าที่2นะครับนะ ตัวนี้ก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับไปหน้าที่ 3 ก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ หลายท่านอาจจะดูว่าเอ๊ะทำไมเป็นสีจางๆนะครับ แต่ว่าเวลาเราพิมพ์นะครับนะถ้ากดไฟล์พิมพ์นะครับ มันก็จะ หัวกระดาษก็จะเป็น สี ปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการ ตั้งหัวข้อขึ้นหน้าอัตโนมัตินะครับ ในทุกๆหน้านะครับใน Word ทำยังไงนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ